มีผู้ปกครองของ นักเรียนที่เรียนโรงเรียนนานาชาติเขาร้องเรียนกันเข้ามาเยอะทางรายการเนี่ยนะฮะไม่หวาดไม่ไหวเรื่องช่วงที่ต้องหยุดเรียนที่โรงเรียนเพราะโรคระบาด
ครับ
ไปเรียนกันที่บ้านหรือพักการเรียนอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่ามีโรงเรียนนานาชาติบางโรงเนี่ยเขาลดค่าเทอมลดค่าเรียนแบบไม่เป็นธรรมเช่นลด 5% 10% ซึ่งมันไม่แฟร์กับผู้ปกครองในสถานการณ์อย่างนี้ตรงนี้เราสามารถเอื้อมมือไปจัดการอะไรเขาได้ไหมคุณณัฐพลมีร้องที่รายการเยอะมากเลยตอนนี้
ครับอันนี้ก็ได้พูดคุยกับทาง โรงเรียนนานาชาติที่เป็นชมรมนะครับสมาคมโรงเรียนนานาชาตินะครับและได้อธิบายถึงข้อกังวลของรัฐบาลนะครับในส่วนที่
ครับ
เป็นค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะครับ
ครับ
เขาก็ได้มีการอธิบายมาว่าค่าใช้จ่ายตรงที่ไม่ได้มีการใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการตัดออกไปเลยนะครับส่วนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนเนี่ยก็
ครับ
มีความแตกต่างกันในการลดของแต่ละโรงเรียนเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่
ครับ
เป็นต้นทุนของแต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
อันนั้นเขาก็ลดลงมาก็มีตั้งแต่
ครับ
10% จนถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเท่าที่ผมไล่เช็คดูนะครับส่วนโรงเรียนไหนที่ยังไม่ได้มีการ
ครับ อืม
ลดค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย
ครับ
ทางกระทรวงศึกษาธิการผ่านทางสำนักเอกชนเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ให้พิจารณาถึงความเหมาะสม
โอเค
อืมเอาละค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณณัฐพลครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านรัฐมนตรีณัฐพลทีปสุวรรณค่ะ
เอาละครับย้ำมานะครับ เปิดเทอม1 กรกฎาคมมี2โจทย์ใหญ่
ค่ะ
โจทย์ที่1ก็คือแต่ละโรงเรียนจะบริหารจัดการให้เกิดระยะห่างทางสังคมอย่างเพียงพอ
อย่างไร
อย่างไรหรือไม่โอเค
ใช่ค่ะเพราะเขาเน้นการมาเรียนที่โรงเรียนเป็นหลักก่อนนะอันดับแรก
ก็ได้ฟังครูตั้น
อืม
รัฐมนตรีว่าการศึกษาคุณณัฐพล
บอกไปแล้ว
ตอบคำถามนี้ไปแล้วนะครับ
ใช่บอกอย่างน้อย
กระจายอำนาจให้กับผอ.เขตให้กับผอ.โรงเรียนแต่ละเขตแต่ละโรงเรียน
ไปประเมินดูอืม
บริหารจัดการตัดสินใจเอง
ใช่ประเมินตามสถานการณ์ของโรงเรียนตัวเองไงอืม
ครับ ว่าจะจัดระยะห่างทางสังคมภายในโรงเรียนของตัวเองอย่างไร
อืม
ก็ไม่ทราบสิครับ โจทย์ข้อที่2 ในสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม
แม้ว่ามันจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วก็ตามแต่ว่าหางๆมันยังอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนื้อหาสาระรูปแบบการเรียนการสอนหลักสูตรการเรียนการสอนจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไรหรือไม่ โดยเฉพาะรูปแบบการสอนจะสอนผ่านช่องทางแพลตฟอร์มไหนอะไรประมาณนั้นคุณณัฐพลอธิบายไปแล้วนะ
ค่ะ
โดยหลักให้มาเรียนกันที่โรงเรียน
เป็นอันดับแรกก่อนถ้าไม่ได้ติดขัดจริงๆยังมีพื้นที่เสี่ยงอะไรต่างๆเนี้ยก็พิจารณาทางเลือกอื่นต่อไป
เช่น
เรียนออนไลน์ โรงเรียนทำหลักสูตรตัวเอง
ห รือเรียนผ่านทีวีประมาณนั้น
อืม ใช่ค่ะมีหลักสูตรกลางให้ไม่พอใช่ไหมอาจจะอัดเติมอะไรของแต่ละที่ก็ได้นะคะเติมได้
เอาละครับเอาละครับ ตอบโจทย์ที่ค้างคาอยู่ในใจของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ครบถ้วนหรือไม่ก็ส่งข้อความเข้ามาบอกกันก็แล้วกันในช่วงนี้เราพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อนะคะ